สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมพี่โตจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาถามพี่โตว่าการเผาถ่านด้วยถัง200 ลิตรเนี่ยเราต้องเจาะรูก้นถังไหมแล้วถ้าเจาะเนี่ย จะต้องเจาะมากหรือเจาะน้อยแค่ไหนนะครับผมคือแต่ละถังเนี่ยเราจะควรจะเจาะกี่รูดีรวมไปถึงประสิทธิภาพในการเผานะครับผมถ้าเราเจาะรูเยอะกับเจาะรูน้อยเนี่ย จะ ได้ถ่านที่แตกต่างกันไหมนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตจะมา อธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะครับผมถัง2ลูกนี้นะครับผมเจาะรูก้นถังไม่เท่ากันนะฮะถังลูกนี้จะเจาะรูก้นถังมากกว่าถังลูกนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า ความแตกต่างของถ่านที่เราได้เนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอันนี้เจาะรูมากกว่านะครับผม ก็จะสังเกตว่าถังที่เราเจาะรูมากกว่าเนี่ย ปริมาณของถ่านเนี่ยค่อนข้างจะได้น้อยกว่านะครับผม นะครับผม ท่อนใหญ่ๆท่อนใหญ่ๆนี่ก็เป็นถ่านสวยดีนะฮะ นะครับผม ได้ถ่านสวยเลยนะครับผม แต่สิ่งที่เราได้ก็คือปริมาณของถ่าน น่าจะได้น้อยกว่า ถังที่เราเจาะรูน้อยกว่านะครับผม <coughs> อันนี้ถังที่เราเจาะรูน้อยกว่าเนี่ยจะสังเกตว่าเกือบเต็มถังเลยนะฮะนี่ฮะแล้วก็ประสิทธิภาพในการเผาก็ไม่ค่อยแตกต่างกันฮะเป็นถ่านเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูท่อนใหญ่ๆก็แต่ก็จะมีบางท่อนนะฮะบางท่อนเป็นเหมือนกันนะฮะนี่ครับผมประสิทธิภาพของถ่านเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนี่ฮะ ถือว่าไม้กลายเป็นถ่านที่ดีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูท่อนใหญ่ท่อนนี้มั้งฮะไม่แน่ใจว่าจะเป็นถ่านหรือเปล่านะฮะท่อนใหญ่อยู่ นี่ครับผม นี่ครับผมก็ได้ถ่านเหมือนกันนะฮะ ท่อนใหญ่ๆข้างล่างท่อนใหญ่ๆจะเยอะมากเลยนะครับผม นี่ก็ได้ เนี่ย ปนกลายเป็นถ่านหมดเลยนะครับผมถังนี้เจาะรูแค่20รูนะครับผมก็จะ เจาะรูน้อยกว่าก็จะได้ถ่านมากกว่านะครับผมส่วนถังนี้เจาะรูเยอะก็จะได้ถ่านน้อยลงนะครับผมระยะเวลาในการเผานะครับผมถังที่เราเจาะรูเยอะเนี่ย จะ ปิดเร็วกว่านะครับผมถังลูกนู้นอาจจะปิดช้ากว่าถังลูกนี้นะครับผม จะใช้เวลาแตกต่างกันประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆเกือบ3ชั่วโมงเลยนะครับรวมไปถึงไม้ที่เราใช้เผานะครับผมอย่างถังลูกนี้ที่พี่โตเจาะรูไว้เยอะเนี่ยพี่โตเอามาไว้สำหรับเผาไม้ที่มันเป็นพวกไม้มาดหรือว่าไม้ไม่ค่อยแห้งนะครับผม มันจะเผาได้ดีกว่าเพราะว่ารูก้นถังมันเยอะนะฮะก็จะเผาได้ง่ายแล้วก็ไม้มาดเนี่ยมันก็จะเป็นถ่านได้ดีกว่าถังลูกนู้นนะครับผมถังลูกนู้นน่ะเราเจาะรูน้อย เหมาะ ที่จะสำหรับเอาไว้พวกเผาพวกไม้แห้งไม้ชิ้นเล็กๆนะครับผมพี่โตขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับการเจาะรูก้นถังเผาถ่านด้วยถัง200ลิตรเนี่ยการเจาะรูก้นถัง ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะเผาไม้ลักษณะแบบไหนนะครับผมถ้าเรา เผาไม้ใหญ่ ไม้มาด ที่ว่าไม่ค่อยแห้งนะฮะเราก็เจาะรูก้นถังเยอะๆแบบถังลูกนี้นะครับผม ก็จะทำให้เผาง่ายขึ้นนะฮะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าเราเผาไม้แห้งหรือเผาไม้เล็กเนี่ยอัตราการสูญเสียเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับผมส่วน ถ้าเราต้องการเผาไม้ชิ้นแบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ไม้แห้งเนี่ยเจาะรูก้นถังให้น้อยลงหน่อยนะครับผม ก็จะได้ถ่านเยอะกว่านะครับผม ก็ลองเลือกดูนะครับผมลองเลือกดูว่าเราต้องการแบบว่า เจาะรูก้นถังประมาณไหนนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับผม แต่ถ้าใครมี2ถังเนี่ยจะเจาะรูไว้แบบพี่โตก็ได้เจาะมากเจาะรูเยอะๆไว้ถังหนึ่งนะครับผมเอาไว้เผาไม้ใหญ่ไม้มาดนะครับผมส่วนแล้วก็อีกถังหนึ่งก็เอาไว้เผาพวกไม้ชิ้นเล็กๆเนี่ย ไม้ชิ้นเล็กๆพวกนี้นะครับผมมันจะไม่ค่อยสูญเสียนะฮะถ้าเราเจาะรูก้นถังน้อยๆเนี่ยนี่ครับผม เป็นถ่านหมดเลยนะฮะเนี่ย ต้นก็เล็กชิ้นเล็กๆนี่ก็ได้ถ่านนะครับผม ชิ้นใหญ่ๆก็ได้ถ่านหมดเลยฮะชิ้นเล็กๆใหญ่ๆได้ถ่านหมดนะครับผม เป็นถ่านได้หมดเลยนะครับผม ถ้าไม้ที่เขาเป็นถ่านถ้าไม้ที่กลายเป็นถ่านเนี่ยมันจะต้องบีให้แตกได้นะครับผมนี่ฮะ สวยเลยนะครับผม ถ่านสวยทีเดียวนะฮะนี่ครับผม เงาเลยนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ